ขายก้อยคอยอายอยู่เพิงมาใจข้างปั๊มน้ำมันโซเฟอร์แท็กซี่คนนั้นวันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสั่งพวงนมย่างลวกคันแท้นะ ก้อยคมคมให้อายแน่ลา คมตายมา บ่เอาเรื่องกัน เมื่อน้องคนก้อยตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ จนหลายจานเกือบเริ่มเติมบีลูกค้าคอยตีคมหน่อยทั้ง วัน เกิดเรื่องหยังนอ บ่สอดพอข้างปั๊มน้ำมันติดไฟแดงหรือรถชนกันรู้ไหมทั้งวันน้องคอยเป็นห่วง เสียนไม่ไหม เตรียมไว้ก้อยตามอายสั่งเครื่องในเสียง หั่นแช่ในลังเป็นพวง ข้าวเหนียวห่อนๆนึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวงปานใดสิมาถามทวง เมนูประจำให้น้องดีใจ ขายก้อยค่อยอายกะวนกะวายหัวใจหนหวยหรืออายเจอคนสวยๆสาวขายประกันเข้ามาปัน ใจ จนลืมคิดทอดว่าเคยมาจอดกินก้อยขมตายน้องทาจนสิ้นไม่ไหมเหลือเพียงหัวใจที่ใกล้ บูดแล้ว
ปวดแขน